ไหว้พระโดยไม่จุดธูปได้หรือไม่ เอ๊ะ หากเราต้องการบูชาพระ แต่ว่าไม่สะดวกจุดธูป แบบนี้ถือว่าผิดหรือไม่ แท้จริงแล้ว เราไหว้พระแบบไม่จุดธูปได้หรือเปล่านะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านที่เข้ามาฟังบทความนี้ คงเคยสงสัยกันว่า การบูชาพระ โดยไม่ต้องจุดธูปสามารถทำได้หรือไม่ หากเรามีข้อจำกัดในการจุดธูปบูชาพระควรทำอย่างไร หรือหากเราไม่จุดธูปและเทียนจะยังได้บุญอยู่หรือไม่ วันนี้เราอยากจะชวนทุกๆท่านมาไขข้อสงสัยเหล่านี้ไปด้วยกันค่ะ การจุดธูปนั้นนะคะ ถือว่าเป็นการบูชาพระด้วยของหอม ซึ่งความพิเศษของกลิ่นหอมของธูปนี้ จะไม่ทำให้ผู้สูดดมรู้สึกเกิดกิเลสแต่อย่างใด กลับช่วยทำให้จิตใจรู้สึกสงบและอยู่กับปัจจุบัน การจุดธูปบูชาพระของคนไทยเรานั้น จะเป็นการจุดธูปด้วยสามดอก ที่แสดงถึงการบูชาพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ส่วนการจุดเทียนนั้น ถือว่าเป็นการบูชาพระโดยแสงสว่าง จึงจะเป็นการจุดด้วยเทียนสองเล่ม ตั้งบนเชิงเทียนทางด้านซ้ายและขวา การจุดธูปและเทียนนี้ ถือเป็นสิ่งที่คนไทยเรานิยมปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน แต่แท้จริงแล้ว การบูชาพระนั้นไม่จำเป็นต้องจุดทั้งธูปและเทียนเสมอไป โดยการบูชาพระนั้นแบ่งออกได้เป็นสองแบบด้วยกันคือ แบบที่หนึ่ง อามิสบูชา ก็คือการบูชาด้วยวัตถุ เช่นธูปเทียนดอกไม้ของหอม และวัตถุอื่นๆ การบูชาพระอย่างที่สอง ก็คือการปฏิบัติบูชา มันคือการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า การสวดมนต์ รักษาศีล เจริญภาวนา และอื่นๆ ที่เป็นการปฏิบัติตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ โอกาสนี้ เราจะขอยกตัวอย่างบทสนทนาของพระอาจารย์เล็ก บ้านอนุสาวรีย์ที่เคยกล่าวเกี่ยวกับความแตกต่าง ระหว่างการบูชาพระ โดยการจุดธูปและเทียน และการไม่จุดธูปเทียน มาฝากทุกท่าน เพื่อความกระจ่าง และหวังให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อท่านผู้ฟังที่รักทุกๆท่าน คำถามมีอยู่ว่า เวลาไหว้พระที่หน้าหิ้งบูชา การไหว้ที่จุดธูปจุดเทียน และไม่ได้จุดธูปจุดเทียน จะมีความแตกต่างกันไหมคะ คำตอบก็คือ ต่างกันอยู่ตรงอานิสงส์ที่ได้รับ การจุดธูปเทียนเป็นการบูชาด้วยของหอม และแสงสว่าง มีอานิสงส์เพิ่มขึ้น นอกจากการบูชาด้วยดอกไม้ ก็ยังได้อานิสงส์ของการบูชาด้วยของหอม และแสงสว่างด้วย แต่ทว่าการจุดธูปเทียนนั้น จะทำให้การรักษาลำบาก อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้ เรามาเน้นใช้วิธีปฏิบัติบูชา คือการปฏิบัติถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แทนอานิสงส์จะสูงกว่ามากมหาศาล อานิสงส์ของอามิสบูชา ก็คือการบูชาด้วยสิ่งของ ส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นเรื่องลาภยศเงินทอง แต่การปฏิบัติบูชานี่จะเป็นเรื่องของปัญญาความฉลาดในการตัดกิเลส หรือในการทำมาหากิน เพราะฉะนั้น อานิสงส์ของการปฏิบัติบูชาจะได้ยิ่งกว่า หรือว่าถ้าหากว่ากลัวว่าไฟมันจะไหม้ ก็ใช้ธูปเทียนที่ทำด้วยไฟฟ้า อย่างเก่งก็ช็อตดับไปเฉยๆ จะมีอานิสงส์ตรงบูชาด้วยแสงสว่างอยู่ แต่กรีคำถามต่อมาคือ แล้วอย่างนี้ก็ไปซื้อเทียนที่เขาทำหลอดก็ใช้ได้เหมือนกันไหมคะ คำตอบของพระอาจารย์เล็ก ใช้ได้เหมือนกันนะ ปลอดภัยกว่า เพลอแล้วไฟไม่ไหม้ด้วย อย่างเก่งหลอดขาดแล้วก็ดับ สุดท้ายเราเชื่อว่าหากคุณทำดี คิดดีพูดดี ย่อมมีแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับตัวของคุณ หลักสำคัญของการบูชาพระนั้น อยู่ที่เจตนามากกว่าวัตถุ แม้คุณจะจุดธูปและเทียนถวายพระทุกวัน แต่จิตใจไม่ได้หันเข้าสู่ทางธรรมอย่างบริสุทธิ์ ก็ไม่อาจเกิดผลดีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงกันข้าม หากคุณตั้งใจปฏิบัติบูชา ระลึกถึงหลักคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เสมอ ตั้งมั่น สวดมนต์ เจริญภาวนาด้วยใจที่บริสุทธิ์แท้จริง ย่อมต้องเกิดผลดีต่อตัวของคุณเองอย่างแน่นอนค่ะ เคยรู้สึกใช่ไหมว่า ทำไมชีวิตบางช่วงดีๆ แต่บางช่วงเกิดเรื่องร้ายๆ ถึงขั้นสบถในใจว่า ทำไมถึงซวยขนาดนี้ ว่าแล้วเพื่อเป็นการล้างซวย ก็หันหน้าเข้าวัดเข้าโบสถ์สวดมนต์ ไหว้พระ รับทาน ปิดท้ายด้วยการออกมาทำบุญ เอาเหรียญหยอดใส่ตู้ หรือเติมน้ำมันตะเกียง กับพระประจำวันเกิดของตัวเอง แม้จะเชื่อว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วตามกฎแห่งกรรม แต่ใจลึกๆบางครั้ง ก็แอบคิดว่ามีอะไรบางอย่างที่มีอำนาจมากเหลือเกิน จนสามารถทำให้ชีวิตของเราเจอทั้งเรื่องดีๆ และเรื่องร้ายๆได้ เราบูชาพระประจำวันเกิดไปทำไม ในสังคมไทยมีคนจำนวนมากที่นิยมบูชาพระประจำวันเกิด พร้อมสวดคาถาบูชา เชื่อว่าจะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ป้องกันขจัดปัดเป่าเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นดี แต่การบูชาพระพุทธรูปไม่ว่าองค์ไหนปางไหน ต่างก็เป็นการระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่หรือ แล้วทำไมเราถึงต้องบูชาพระพุทธรูปปางพระประจำวันเกิดด้วย พระพุทธรูปปางต่างๆ เป็นเพียงเครื่องหมายแทนพระเคราะห์ ยังไม่ใช่ พระพุทธรูปประจำวันเกิดในความหมายที่รับรู้กันในปัจจุบันนี้ คติการบูชาของพระประจำวันเกิดเป็นการผสมผสานของพุทธศาสนาเข้ากับโหราศาสตร์ ตามคัมภีร์มหาทักษา ซึ่งเชื่อว่ามีเทวดาคอยปกป้องควบคุมดูแลชีวิตของคนเราตั้งแต่เกิด และจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำหน้าที่ ประกอบด้วย พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระฤหัสบดี พระศุกร์ พระเสาร์ พระราหู และพระเกศ เรียกรวมว่าเทวดานพเคราะห์ แต่ละองค์จะเข้าเสวยอายุ หรือเข้ามาควบคุมดูแลชีวิต ในระยะเวลาที่ไม่เท่ากัน โดยเทวดาทั้งเก้านี้ มีต้นกำเนิดจากเทพเจ้าในศาสนาฮินดู เริ่มกันที่พระอาทิตย์ มีราชสีห์เป็นพาหนะ เสวยอายุหกปี ตามตำนานเชื่อว่า ถูกสร้างจากราชสีห์หกตัว จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็นเลขหก ต่อมาคือพระจันทร์ มีม้าเป็นพาหนะ เสวยอายุ สิบสี่ ปี ถูกสร้างจากนางฟ้า สิบห้า องค์ จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็น สิบห้า ต่อมาพาน มีกระบือเป็นพาหนะ เสวยอายุ แปด ปี ถูกสร้างจากมหิงสาหรือกระบือ แปด ตัว จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็นเลขแปด ต่อมาคือพระพุธ มีช้างเป็นพาหนะ เสวยอายุ สิบเจ็ด ปี ถูกสร้างจากช้าง สิบเจ็ด เชือก จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็นเลข สิบเจ็ด ต่อมาคือพระฤหัสบดี มีกวางเป็นพาหนะ เสวยอายุ สิบเก้า ปี ถูกสร้างจากฤาษี สิบเก้า ตน จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็นเลข สิบเก้า ต่อมาคือพระศุกร์ มีโคเป็นพาหนะ เสวยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกสร้างจากโค ยี่สิบเอ็ด ตัว จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็นเลข ยี่สิบเอ็ด ต่อมาคือพระเสาร์ มีเสือเป็นพาหนะ เสวยอายุ สิบ ปี ถูกสร้างจากเสือ สิบ ตัว จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็นเลข สิบ ต่อมาคือพระราหู มีครุฑเป็นพาหนะ เสวยอายุ สิบสอง ปี ถูกสร้างจากศีรษะผีขโมด สิบสอง ตน จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็นเลข สิบสอง และสุดท้ายคือพระเกศ มีพญานาคเป็นพาหนะ เสวยอายุตลอดปี กำลังพระเคราะห์ที่ต่างกันข้างต้น ต่อมาภายหลัง ถูกนำมาใช้เป็นจำนวนรอบ ที่ใช้สวดคาถาบูชาพระประจำวันเกิดปางต่างๆนั่นเอง คติการสร้างพระประจำวันเกิดที่แพร่หลายในปัจจุบัน มีจุดเริ่มต้นในสมัยรัชกาลที่สาม โดยการกำหนดปางพระพุทธรูปเพื่อวัตถุประสงค์ในการบูชาพระเคราะห์ ดังที่กล่าวไว้ในตำราสมุดภาพที่พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้า ให้สมเด็จมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส ชำระปางพระพุทธรูปขึ้นใหม่ ในตำราเขียนว่า เป็นรูปพระสำหรับบูชาพระเคราะห์ดังนี้ พระอาทิตย์ พระถวายเนตร พระจันทร์ พระห้ามสมุทร พระอังคาร พระไสยาสน์ พระพุธ พระอุ้มบาท พระฤหัสบดี พระนั่งสมาธิ พระศุกร์ คือพระรำพึง พระเสาร์ คือพระนาคปรก พระราหู คือพระป่าเลไล พระเกศ คือพระสมาธิเพชร และพูดง่ายๆก็คือ นำพระพุทธรูปปางถวายเนตรมาเป็นสัญลักษณ์แทนเทวดาพระอาทิตย์ ฉะนั้นในช่วงแรกพระพุทธรูปปางต่างๆ จึงเป็นเพียงเครื่องหมาย แทนพระเคราะห์ยังไม่ใช่ พระพุทธรูปประจำวันเกิด ในความหมายที่รับรู้กันในปัจจุบันนี้ และหากจะกล่าวย้อนในวรรณกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยา ก็จะมีกล่าวถึงพระปรางห้ามสมุทร ปางสมาธิ ปางรำพึง ปางถวายเนตร ปางไสยาสน์ ดังที่พบในโครงชะลอพระพุทธไสยาสน์ วัดป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น แต่ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่า เป็นการสร้างในฐานะพระประจำวันเกิด แต่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อบูชาพระเคราะห์ตามความเชื่อพราหมณ์ฮินดูที่มีอิทธิพลในดินแดนแถบนี้มานานแล้ว แต่ยังไม่ถูกกำหนดให้มีฐานะเป็นปางพระพุทธรูปประจำวันเช่นกัน แต่ในสมัยรัชกาลที่สี่เป็นต้นมา เริ่มมีพระราชนิยมในพิธีสร้างพระพุทธรูปประจำวันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระราชบุพการี โดยสร้างพระพุทธรูปตามวันพระราชสมภพ เช่นพระพุทธรูปประจำพระชนวาร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เป็นพระพุทธรูปยืน ปางอุ้มบาท สมัยรัชกาลที่ห้า ได้สร้างพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระพุทธรูปปางห้ามสมุทร พระพุทธรูปประจำพระชนมวาร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระปรางสมาธิเป็นต้น พระราชพิธีดังกล่าว แพร่หลายจากราชสำนักไปยังสามัญชนทั่วไป ผ่านธรรมเนียมการสร้างพระพุทธรูปประจำวันเกิด โดยทำการดัดแปลง ทั้งลดทอนและเพิ่มเติมให้เหมาะสมกับฐานันดรของตน เกิดเป็นคตินิยม บูชาพระประจำวันที่แพร่หลายในสังคมไทยมาจนถึงทุกวันนี้ ดังนั้นการกราบไหว้บูชาพระประจำวันเกิด จึงเป็นการบูชาเทวดาพระเคราะห์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดู โดยบทสวดในศาสนาพุทธ เพื่อการสะเดาะเคราะห์เสริมดวง ไม่ใช่เป็นการกราบไหว้พระพุทธรูป ในฐานะเครื่องหมาย ระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า